สวัสดีครับผมหมอย้งครับหมอย้งเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่า หลังคลอดฝังยาคุมกำเนิดแล้วประจำเดือนไม่มาเลย5เดือนแล้วปกติไหมคะ คำตอบก็คือปกติครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า ยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยฤทธิ์ผลข้างเคียงหรืออาการข้างเคียงของมันเนี่ยก็คือประจำเดือนมันจะมากระปิดกระปอยมาน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนไม่มาเลยครับ ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากฝังยาคุมกำเนิดแล้วคนส่วนใหญ่ที่ฝังยาคุมกำเนิดไปแล้วเนี่ยเลือดประจำเดือนมันจะออกน้อยลงนะครับจะออกน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆบางคนก็จะมากระปิดกระปอยบางคนก็จะมาเรื่อยๆทั้งเดือนก็มีครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะมาน้อยๆแล้วก็ไม่มาเลยภายใน3เดือนจนถึง6เดือนนะครับเต็มที่ได้6เดือน อย่างในเคสเนี้ยเมนไม่มาเลยตั้งนานแล้ว5เดือนนี้ก็ยังถือว่าปกตินะครับเพราะว่าเป็นฤทธิ์เป็นผลข้างเคียงจากการฝังยาคุมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ปกติครับหลังจากฝังยาคุมไปแล้วเมนไม่มา5เดือนที่ปกติครับแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่หมออาจจะต้องสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็คือหลังคลอดเนี่ยได้ให้นมบุตรหรือเปล่าถ้าหลังคลอดให้นมลูกด้วย การให้นมลูกหลังจากที่คลอดเนี่ยก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ประจำเดือนมันไม่มาหรือว่ามาช้ากว่ากำหนดได้นะครับ สรุปในเคสนี้นะครับหลังคลอดฝังยาคุมกำเนิดด้วยเนี่ย ประจำเดือนมันจะมาน้อยหรือไม่มาเนี่ย5เดือนนี่ถือว่าปกตินะครับและถ้าเกิดยิ่งให้นมบุตรด้วยก็ยิ่งไม่มาด้วยครับมันก็จะอาจจะไม่มานาน6เดือนจนถึงปีเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นฤทธิ์เป็นผลข้างเคียงจากการฝังยาคุมกับฤทธิ์จากการให้นมบุตรหลังจากคลอดลูกนะครับ ท้ายนี้หมอย้งขอแถมความรู้เรื่องยาฝังคุมกำเนิดให้นิดนึงนะครับก็คือยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยมี2รูปแบบครับถ้าฝังแบบอันเดียวเข็มเดียวเนี่ยอยู่ได้3ปีนะครับถ้าฝังแบบ2เข็มเนี่ยจะอยู่ได้5ปีนะครับวิธีการฝังยาคุมกำเนิดเนี่ยเขาก็จะฝังอยู่ใต้ท้องแขนนะครับข้างที่ไม่ถนัดนะครับแล้วก็เวลาฝังเนี่ยไม่เจ็บนะครับถ้าเกิดถอดเมื่อไหร่เนี่ยก็ฝังต่อได้เลยนะครับ วิธีการฝังคุมกำเนิดเนี่ยเป็นวิธีการที่มีผลการป้องกันการตั้งครรภ์ได้สูงมากนะครับโอกาสพลาดท้องแค่ 0.05% เองครับ เวลาที่เราฝังนะครับคือฝังช่วงที่ประจำเดือนเพิ่งมาภายใน 3-5 วัน แล้วก็ฝังหลังคลอดก็ได้ฝังหลังจากแท้งบุตรก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือผลข้างเคียงจากการฝังยาคุมก็คือประจำเดือนมันจะออกกระปิดกระปอยออกน้อยจนไม่มาเลยนะครับ ผลข้างเคียงอื่นๆที่พบได้ก็คือน้ำหนักตัวเพิ่มเป็นสิวหรือว่าปวดหัวก็ได้นะครับ